เด็ดมาก อร่อยมาก และวัตถุดิบอินทรีย์
เต็มไปด้วยโปรไบโอติก
เปรี้ยวแซ่บสะใจแน่นอน กินไหมกินไหมแข็งแรงมากเลย เตรียมพบกับกิมจิสไตล์เพียวลักนะคะ เปรี้ยวแซ่บสะใจแน่นอนค่ะ มี
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวออร์แกนิกนะคะ ที่ปลูกโดยไร่รื่นรมย์นะคะ แล้วก็มีขิงของชุมชม
กระเทียม
กระเทียม
พริกขี้หนู
พริกขี้หนู
แซ่บมาก เกลือทะเล
เกลือทะเล
ที่สำคัญผักเราล้างน้ำด้วยน้ำแร่ธรรมชาติ
ไฮโซ
<laughs> สไตล์เพียวรักค่ะ
คือทำกับเพียวรักต้องไปให้สุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยบอกเลยค่ะว่ากิมจิรสชาติเด็ดมาก อร่อยมาก และวัตถุดิบอินทรีย์
ที่สำคัญเต็มไปด้วยโปรไบโอติก
ต้องบอกเลยนะคะ รอกินกันได้เลยนะคะ
เย้
อร่อยจริงๆ
<laughs>